กระบะพรีเมียมที่สิงห์ทางลุยทุกคนใฝ่ฝันหาครับ Ford Ranger Raptor Next Generation ค่าตัวอยู่ที่ 1,869,000 บาท คุณผู้ชมครับ Ford Raptor นะครับเปิดตัวขึ้นเมื่อ 4 ปีก่อนนะครับมาจนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็น Next Gen รุ่นที่ 2 ของเขาแล้วนะครับรถคันนี้เปลี่ยนขุมพลังใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ V6 Twin Turbo นะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 397 แรงม้าเลยนะม้าฝูงโตขนาดนี้กินหญ้าไม่น้อยครับอัตราสิ้นเปลืองนะครับถ้าวิ่งในเมืองมีให้เห็นอยู่ประมาณ 5 ไปปลายนะครับถึง 6 ต้นๆนะครับถ้าวิ่งทางไกลก็อาจจะอยู่ได้ประมาณ 8-9 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับจริงๆแล้วคนขับรถระดับราคาล้านแปดกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับกับความแรงที่ได้มา จะเห็นได้เลยว่าหน้าตาเนี่ยแตกต่างจากตัวเดิมมากเลยนะครับความสูงของเขาเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับเวลาเข้าห้างเข้าอะไรอาจจะต้องระวังนิดนึงนะดูดีๆนะครับหน้าตาดูบึกบึนขึ้นนะถ้าเทียบกับตัวที่แล้วด้านหน้าของตัวรถนี่นะครับออกแบบกระจังหน้าโดยทีม Ford Performance นะครับก็เป็นลักษณะของตัวหนังสือ Ford เลยนะครับตัวไฟหน้านะครับโคมไฟหน้าก็เป็นรูปตัว C นะครับไฟ Daytime Running Light ก็จะวิ่งเป็นรูปตัว C ไฟหน้านี่เป็นแบบ Matrix LED ตัวไฟหน้าเนี่ยข้างในมันจะมีระบบ LED หลายตัวมากเลยเวลามีรถสวนมาหรือขับไปช่วงที่มืดมากหรือว่ามีคนเดินอยู่ข้างหน้าเนี่ยตัวไฟมันจะเปิดซ้ายเปิดขวาหลบมุมให้เรียบร้อยเลยนะครับมีระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติก็อยู่ในชุดนี้ทั้งหมดเลยซึ่งถือว่าเป็นไฟที่ให้มาดีมากตอนคืนให้ความสว่างแล้วก็ชัดเจนมากเลยนะครับต่ำลงมานิดนึงตรงนี้เป็นไฟตัดหมอก LED เหมือนกันนะครับอยู่ในเลนโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับจะมีไฟดวงเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเวลาคุณผู้ชมขับรถนะครับเวลาเข้าโค้งซ้ายเนี่ยไฟด้านนี้ก็จะส่องให้เห็นพื้นที่ทางด้านขวามือของตัวรถนะครับด้านซ้ายก็มีนะครับก็จะทำให้เรามีทัศนวิสัยที่ดีนะครับเวลาเข้าโค้งสำหรับตัวกระจังหน้านะครับมีกล้องหน้าของ Ford Ranger Raptor นะครับมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเขาให้หัวฉีดน้ำมาด้วยเวลาเราลุยมาอย่างเงี้ยตอนนี้เลอะๆเทอะๆอยู่นะคุณเปิดที่ปัดน้ำฝนหน้านะครับฉีดน้ำปุ๊บตัวนี้จะฉีดน้ำด้วยเพราะฉะนั้นก็ทำให้สะอาดขึ้นก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นตรงข้างใต้ช่องรับลมตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นของอินเตอร์คูลของระบบเทอร์โบนะครับตรงนี้คืออะไรเรดาร์นะครับเรดาร์ที่ใช้กับระบบความปลอดภัยป้องกันการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกด้านหน้าเอาจริงๆผมมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงว่ามันอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำเมื่อกี้เราลุยโคลนมาพอโคลนไปเลอะเนี่ยบางทีมันจะขึ้นว่าระบบไม่พร้อมตรงนี้เป็นพลาสติกนะไม่ได้มีอะไรแต่ตรงนี้ครับเป็นเรียกว่ากันแคลงเวลาเราเจอก้อนหินกันแคลงตัวนี้จะเป็นตัวกันของระบบช่วงล่างด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับทำจากโลหะนะครับหนา 2.3 มิลลิเมตรเลยนะขอให้ดู ปงๆเลยแข็งมากทางด้านข้างตัวรถนี้ก็จะเห็นเลยนะครับเขามีช่องลมให้มี over fender ให้นะครับเป็นสีดำนะครับด้านข้างก็จะมีโป่งออกมาค่อนข้างเยอะมันทำให้ตัวรถนี่ดูบึกบึนมากเลยยางที่ให้มาเนี่ยขอบ 17 แล้วก็ระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะจานเบรกออกแบบพิเศษให้ใหญ่ขึ้นนะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกตัวประตูเป็นระบบ keyless ด้านใต้มีบันไดข้างมาให้เป็นโลหะนะครับแล้วก็ยิงทรายทำให้ผิวมันสากๆนิดนึงจุดที่น่าสังเกตเสาอากาศแปลกดีครับปกติเราจะเห็นว่าเขาให้แบบเป็นครีบปลาฉลามหรือไม่ก็เป็นเสาแบบแท่งแต่อันนี้ให้ทั้ง2อย่างเลยนะก็ด้านหลังก็มีโป่งให้มีสติกเกอร์ Raptor Ford เขามีสติกเกอร์ตกแต่งให้นะแต่ถ้าอยากได้เนี่ยต้องเพิ่มเงินอีก10,000อย่างสีเทาตัวนี้นะครับก็เป็นสีพิเศษกับสีส้มเนี่ยเป็นสีพิเศษต้องเพิ่มเงินอีก 10,000สำหรับทางด้านท้ายรถนะครับโดดเด่นมากไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็มีเส้นไฟแล้วก็ข้างในเป็นหลอด LED ทั้งหมดแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ6จุดสำหรับเตือนป้องกันการถอยหลังด้านหลังอันนี้จะเบรกให้เลยถ้าเกิดมีรถผ่านมาทางด้านหลังต่ำมาที่ด้านล่างนิดนึงตัวท่อไอเสียนะครับจากเครื่องยนต์ V6 นะครับก็จะออกไปท่อคู่ฝาปิดเนี่ยนะครับเป็นระบบล็อกทำงานร่วมกับ central lock ของตัวรถถ้าคุณล็อกรถเนี่ยจะไม่มีใครเปิดฝาท้ายคุณได้ปิดเปิดง่ายมากครับที่มันง่ายอย่างนี้เพราะเขาติดตั้งตัว torsion bar ไว้ตรงนี้นะครับกระจกมองหลังบังลมด้านหลังก็มีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยข้างในมี liner ให้หมดนะครับก็คือมีแผ่นรองให้เขามีกิมมิกนิดนึงคือช่องตรงนี้นะครับมีให้ทั้ง2ด้านเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ใส่อุปกรณ์ช่างประเภท C-clamp อย่างคุณเอาท่อนไม้วางนะครับแล้วเอา C-clamp มาใส่คุณจะทำงานข้างหลังได้ง่ายขึ้นสำหรับใช้งานเวลาจะทำอะไรเครื่องมือช่างอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาคือตรงด้านนู้นนะครับเขาก็จะมีช่องไฟ 12 โวลต์แล้วก็ไฟ 220 โวลต์ 400 วัตต์มาให้สามารถต่อกับระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าสว่านหรืออะไรที่คุณอยากใช้คุณไปแคมปิ้งเสียบปลั๊กจากตรงนั้นได้เลยจุดเด่นเขาก็คืออุโมงค์ล้อที่เล็กลงจะเห็นได้เลยนะครับว่าซุ้มล้อเขาเล็กมากเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดมันค่อนข้างจะเสมอกับขอบกระบะเราจะไม่เสียพื้นที่กับอุโมงค์ล้อตัวนี้เหมือนกับรถคันอื่นๆนะครับมีตะขอยึดให้ทั้งหมดเลยนะ6จุดแล้วตะขอก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเวลาเราวางของที่มีขนาดไม่สูงมากมันจะเหมือนเชือกและอ้อมตัวสินค้าของเรามัดและยึดของได้แน่นกว่า รถคันนี้ตกแต่งภายในด้วยสีดำให้ความรู้สึกคมเข้มได้เลยด้านบนมีอะไรบ้างมีไมค์นะครับไมค์ตัวนี้นะกับระบบสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับมีปุ่มอยู่ตรงนี้มีกระจกบังลมให้นะมีกระจกหน้านะครับ2ด้านนะครับแต่ไม่มีไฟให้ก็โอเคไม่มีก็ไม่มีด้านบนมีไฟ LED 2ด้านนะครับเปิดปิดได้มีช่องใส่แว่นตาให้นะตรงนี้คือระบบเชื่อมต่อกับไฟสปอตไลท์หน้าระบบวินหน้าเนี่ยเขาให้มาทั้งหมดสวิตช์เนี่ย6ตัวเลยนะมันจะได้ง่ายเวลาคุณไปติดอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มนะครับตัวกระจกมองหลังนะครับเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติตรงนี้นะครับเป็นกล้องหน้าสำหรับระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะครับแล้วก็เตือนแล้วก็ดึงรถกลับมานะครับเวลาถ้าเกิดคุณจะติดกล้องหน้ารถนะครับก็สามารถเอากล้องติดตรงนี้เราก็เสียบสายเข้าตรงนี้ได้เลยไม่ต้องลากสายผ่านประตู หน้ารถให้วุ่นวายและเสียบจากตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็คือส่วนด้านหน้าทั้งหมด ตัวหน้าจอขนาด 12 นิ้ว เป็นระบบสัมผัสทำงานราบรื่นดี สามารถต่อเชื่อมกับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ คอนโซลทางด้านนี้นะครับ มีช่องเก็บของให้ 1 ช่องด้านบน ที่วางแก้วน้ำมี 2 ด้านนะ ต่ำลงมาจากหน้าจอกลางนะครับ ก็จะเป็นปุ่มของระบบควบคุมระบบปรับอากาศนะครับ ซึ่งเป็นแบบแยก 2 โซนซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีปุ่ม volume เครื่องเสียงอยู่ตรงกลาง อันนี้ชอบ แล้วก็ต่ำลงมานะครับ ก็จะเป็นช่องวางของนิดหน่อย แล้วก็ที่ชาร์จสำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับ ระบบ Wireless Charging มีช่อง USB ให้ 2 ช่องเป็น Type C กับ Type A แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 อัน ปุ่ม P นี่คือระบบถอยหลังอัตโนมัตินะครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะถอยเข้าซอง ถอยจอดด้านข้าง หรือว่าจะออกจากช่องจอดที่แบบว่าเราจอดขนานกับรถคันอื่นอยู่เงี้ยอ่ะมันก็จะเลือกได้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มกล้อง 360 องศาเลือกได้ ก็จะเห็นกล้อง 360 องศา อันนี้มีกล้อง แล้วที่ดีคือมีเส้นของลายล้อให้เห็น มันจะไม่หลงทิศ เวลาเราหมุนพวงมาลัยเราจะรู้เลยว่าทิศทางของล้อเราไปทางไหน ตรงนี้เป็นปุ่มระบบขับเคลื่อนตัวนี้มี 4A คือขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ ซึ่งจะกระจายแรงบิดไปด้านหน้าและด้านหลังอย่างเหมาะสมกับตำแหน่งของระบบขับเคลื่อนที่คุณเลือกความเร็วและก็สภาพถนนนะครับ พวงมาลัยก็เป็นสีก้าน การออกแบบก็หุ้มด้วยหนังมี mark center สีส้มให้นะครับ กันหลงทิศก็ทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะ ปรับได้ 4 ทิศทางคือสูงต่ำใกล้ไกลนะ ด้านในเนี่ยนะครับจะเป็นหน้าจอแบบสีสีเลยนะ เป็นจอภาพ มีขนาด 12.4 นิ้ว ก็จะแสดงฟังก์ชันการทำงานทั้งหมด ตัววงพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีระบบ multifunction อยู่ทั้ง 2 ด้าน ตัวเบาะออกแบบจากเครื่องบินรบ F-22 Raptor นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวนั้น ลักษณะของตัวเบาะก็เหมือนกึ่งกึ่ง bucket seat นะ มีปีกเบาะกระชับรับลำตัวเลย เพราะฉะนั้นเวลาเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยตัวเราจะถูกหนีบไว้ เราก็จะลดความเมื่อยล้าเราด้วย แล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่กับเบาะได้อย่างดีเลย ตัวเบาะนี่ปรับได้10ทิศทางเป็นระบบไฟฟ้าทั้งสองด้านเลย ต่อให้คุณไม่ใช่คนที่มีประสบการณ์ในการขับรถ 4 wheel รถออฟโรดมานะครับ แต่ระบบขับเคลื่อนของรถให้เลือกได้มากถึง 7 ระบบเนี่ยมันช่วยทำให้การขับขี่ง่าย แล้วก็ทำให้คุณสนุกรู้สึกประทับใจมันกับการขับบนเส้นทางออฟโรดได้ง่าย ๆ เลยนะ มันจะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับความรู้สึกของคุณอย่างมากเลย มันง่ายในการขับขี่ มันง่ายในการควบคุม เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับผมเชื่อว่าควบคุมรถคันนี้ได้ไม่ยากเลยนะ ตอบสนองการใช้งานได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปเราในครั้งต่อไปด้วยนะครับ